เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดี ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่ เพียงใจที่มี ให้มั่นคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ
เอา มันเป็นวิดีโอ อ่ะ
อันคนที่เหลือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนที่เหลือนี่ใจดีมากนะ
ใช่ค่ะ
เลิศมากค่ะ คนนี้ เฮ็ดหยังน้อจ้า
ล้างถ้วยบ่เห็นติ
เออ ล้างถ้วยอยู่บ่
And hurry back to here.
เอาไม่ใช่ อันนี้วอกก้าวอกก้าว เอาวอกก้าวอกก้า รับ รับไปรับไปรับของ รับของก่อน